เสียงปลาดิ้นพี่น้อง อู้เบ็ดโกงๆเลยครับ อู้หลังนี้ก็ติดครับผม ใส่ได้เพิ่มกันครับอู้ ดินแห้งแท้ หลังนี้ก็มีอาการครับ เบ็ดโค้งๆครับ หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับ หลังนี้ส่งเคลื่อนไว้พี่น้อง อุ้ย หลังนี้คือเสียงปลาดิ้นพี่น้อง หัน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  นี่ครับนี่เตรียมครับ โอ้โห เอาอีกแล้วครับหลังนี้นี่ครับหลังที่เขาตัดสายเบ็ดครับเอาหลังไม้มาแทน เคลื่อนไหวอีกแล้วพี่น้อง มาดุนกันใส่ได ดูพี่น้องหลังนี้ทำงานอีกแล้วครับมึงดู อยู่บ่มึงดูมึงก่อเขาครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ สามทิดแชนแนลเถ่าไต้เขียวแต้วยังนุ่มสวัสดีครับผม ครับกลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่ทงไห้ทงหน้าช่วงค่ำๆแรงๆคือเก่าพี่น้อง ครับก็ได้เวลาที่เฮาสิมาหาอยากหากินแล้วครับสามทิดที่พาพี่พาน้องออกมาปักเบ็ดคือเก่าครับ กับตะเวนกำลังสิรับผู้พอดีพี่น้องครับผู้เก่าผู้ผ่านข้ามเฮาครับพอดีฝากผู้ฝนตกเมื่อกี้สามทิดเลี้ยวไป มืดตึ๊บเลยครับแต่ตอนนี้ เศร้าตกแล้วครับ หมายเฮามื้อนี้ก็นี่ครับขึ้นมา หมายต้นบกครับสามทิศตั้งชื่อให้เป็นไม้ต้นบกด้วยครับ ปีหนึ่งสามทิศที่มาทีหนึ่งครับหมายทางพี่เพราะว่ามันพัดขึ้นมาจากหน้าสามทิศก็อยู่ทางนั้นครับ ตะเวนออก หน้าสามทิศมาจากน้อยครับ เหยื่อที่เฮาใส่มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อเขียดครับ เขียดที่มันเหลือจากมื้อนั่นละสามทิศก็ไต่ตื้มอีกแต่ว่าเขียด กับเบ็ดบ่ทอกันครับเบ็ดหลายก็เขียดมีอยู่ประมาณ30ตัวพี่น้องเบ็ดเท่ากับ40หลัง สามทิศก็สิใส่ซ้ำเขียดมีแหละครับในส่วนที่เหลือสามทิศก็จ้างสิไปไต่มาใส่ตื้มกันเนาะครับช่วงกลางค่ำกลางคืน มื้อนี้มาคนเดียวครับทิดคมบ่ได้มานำ ทิดคมบ่มีเงี้ยว่าซั่นสามทิศเลยฉายเดียวครับมื้อนี้ครับ ไปครับบ่พูดพันทำเพลงมันสิคำก่อนพาพี่พาน้องลุยปักกันเลยครับ ไปครับหลังแรกเขาลุยกันเลย เบิ่งบรรยากาศตะเวนสิรับคู่ไปน้ำครับ ตะเวนรับผู้ลงเร็วอีหลีครับ ปักไตลวดน้ำไปเลยครับนี่ แสบตาแน่เด้อพี่น้องตะเวนเงี้ยตา ตะเวนเงี้ยตาพี่เงี้ยตาน้องครับ เบิ่งบรรยากาศไปน้ำครับ ฟ้าอ้อยไรครับแถวนี้ฟ้าอ้อยไรเพิ่นปลูกอ้อยครับ บังตะเวนแล้ว แป๊บเดียวตะเวนลับภูแล้วครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮาปักหลังนี่ก็พอเด้อครับ เดี๋ยวสามทิดสิขอตัวขออนุญาตปักก่อน มันใกล้สิค่ำแล้วครับ ตะเวนลับภูแล้วครับ พู้นครับ บรรยากาศตะเวนใกล้สิลับภูแล้วครับ ครับพี่น้อง ปักเบ็ดเหยื่อหมด เหลืออยู่ประมาณ 10 หลังครับ ย่างกลับมา เสียงปลาดิ้นพี่น้อง อู้ เบ็ดโกงๆ เลยครับ เบ็ดโกงๆ เลย โอ้ นี่ครับ โอ้ ใส่งามครับ ใส่แกงเลยครับนี่ อีกหลังหนึ่งกะดิ้นครับ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งกัน หลังนี้เอาไว้นี่ก่อนครับ นี่ครับ หลังข้างกันนี่ อู้ หลังนี้ก็ติดครับผม ใส่ได้เพิ่มกันครับ อุ้ย ดิ้นแฮงแท้ อุ้ย หลุดจ้อย โอ้ มันคาบเหยื่อซื่อๆ ครับ มันคาบเหยื่อซื่อๆ นี่ครับ เขียดขาดเครื่องเลย ตัวนี้น้อยกว่าตัวนั้นอยู่ครับ เดี๋ยวไปเก็บตัวนั้นก่อนพี่น้อง หมานแต้มแรกเข้ามาแล้วครับ โอ้ ใส่งามเลยครับ คันแท้ค่อนข้างสิหกพี่น้อง หกแฮงเหลือเกิน คนบ่มาใส่ครับ นี่ครับ แต้มแรกเขาครับ นี่พี่น้อง ขายางกลับครับ มันๆ ครับ ปักไปอีกพี่น้อง หลังนี้ก็มีอาการครับ เบ็ดโค้งๆ ครับ เดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนพี่น้อง อุ๊ย อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ นี่ครับ ใส่แกงใส่ป่นอีกแล้วครับนี่ โอ้ แต้มสองเข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับ แต้มสองเข้า เขียดในถุงก็หมดเลยครับ สงสัยสิได้เอาเขียดตัวนี้ใส่ไว้คือเก่า มันกินเขียดบ่ได้ครับ นี่ครับ แต้มสองแล้วครับ ใส่ป่นใส่แกงอีกแล้ว กินเลิกติบาน เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ มันๆ มาแล้วครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อเก่าปักไปอีกพี่น้อง เหยื่อหมดแล้ว หลังนี้ก็มีอาการอีกแล้วครับ นะครับ ตัวปลาครับ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ มาแล้วครับแต้ม3โอ้โหหมานี่ลีครับขาย่างกลับ โอ้ใส่นี่งามครับ กลืนเบ็ดอีกแล้วบ่ มาแล้วครับแต้ม3ห้องโอ้ย ปลากินตะเวียนครับโอ้ตัวงามใส่งามครับ โอ้กลืนเบ็ดพี่น้อง กินเลิกครับ กินเลิกครับขอตัดสายเบ็ดเลยครับ นี่ครับแต้ม3ห้องขายางกลับครับพี่น้องมันครับ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวเอาหลังที่มันเหลือมาเปลี่ยนแล้วครับ เอาครับก็ได้มาหอดรถแล้ว ขากลับห้องเมื่อกี้นะครับยางเชียเบ็ดมา หมานมา3แต้มครับพี่น้องนี่ ใส่ปนใส่แกงงามๆเลยครับนี่ นี่ครับ3แต้ม ครับหลุดไปแต้มหนึงครับ บ่เป็นหยัง ว่าให้เขาขยายพันธุ์ไปครับ เดี๋ยวเขาก็มากินไหม ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่ครับเบ็ดเท่าเหลือ10หลังครับ3ทิศใส่ไป30หลัง30 31หลังนี่ครับเดี๋ยวสิ ไปหาเขียดหาหยังมาใส่เสริมอีกครับ เราก็สิหา มาไว้จะเสริม มาเปลี่ยน ในส่วนที่เราใส่ไปแล้วเนาะครับหมานมาแล้วพี่น้องหมานมาแล้วเปิดหัวได้ดีครับ แม่งก็หลายหลายครับมา กวนมาวนไฟเต็มหน้าเต็มตาเฮาอยู่ครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านสามทิศกสิไป เฝ้าไป หาไตเขียดไตหยังกินข้าวกินน้ำเศร้าเมื่อยเศร้าไม่แห้งสีเฝ้าพาพี่พาน้องเขาออกมายามเบ็ดครับรู้สึกว่าป่ามันสิกินเบ็ดตะเวนครับ รุ่นนี้นะครับ ไปเข้าบ้านก่อนพี่น้อง ครับก็สวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้องเอซี่เฮายามกลางคืนเนาะครับ ครับก็หลังจากเฮาไป เศร้าเมื่อยซื้อไม่แห้ง ไปกินข้าวกินน้ำสามทิศก็ไปจับเขียด ไปหาไตเขียดมาตื้มกันครับ บัดนี้สิพาพี่พาน้องเฮามา ใส่เบ็ดส่วนที่มันเหลือเนาะครับนี่ครับ10ประมาณ10หลังพี่น้อง เขียดก็ได้ประมาณ20กว่าตัวนี่แหละครับทั้งใหญ่ทั้งน้อยนี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันก็ค่อนข้างที่ หายากน้ำครับมื้อนี้คนก็หาหลายแล้วก็ ฝนบ่ตกครับ มันค่อนข้างสีแฉะหรือว่ามันเปรียวนั่นละ เอาเขาใส่ได้ซ้ำใดก็ใส่ซ้ำนั่นล่ะครับ เหงื่อหมดอยู่ใส่สามทิศก็สิพาพี่พาน้องเศร้าใส่อยู่หั่นละ เราก็สิพาพี่น้องเข้าไปตรวจเช็คความเรียบร้อย ไปยาม ไปตรวจสอบในพื้นที่ต้องสงสัยในส่วนที่เฮาใส่ไปว่องตอนแรกนะครับเราก็ขายางกลับว่องแรงเฮาหมานแต้มมาแล้วครับ3แต้มให้พี่ให้น้องได้เห็นพอได้ห้องทองแล้วครับ ไปบ่ว่ากันโดนครับเขาในไม้กันเลยพี่น้อง ครับส่วนที่เหลือ10หลังเขาได้ปักเรียบร้อยแล้วครับปักไป9หลัง เหลือไว้หลังหนึงนี่ครับเอามาเปลี่ยนหลังที่เขาตัดสายเบ็ดน่ะเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเสียบไว้ครับ ครับ ยามมาหลังที่สอง เบ็ดผิดปกติครับ อยู่บ่พี่น้อง โอ้อยู่ครับนั่นเห็นอยู่ครับ มาแล้วครับนี่ครับแต้มแรก แต้มแรกทำงานแล้วครับเขียดทำงานแล้วครับ ว่ามันกินเลิกอีกทีพี่น้อง เก็บครับ หลังสองกะทำงานเลยครับเขียด เปิดหัวได้ดีพี่น้อง ย่านตะเขียดแล้วครับบ่พ่อไทย โอ้ใส่ป้นครับนี่ ใส่ป้นครับ ที่เตียนแห้งแต่ละกินบ่เลิกปานไหนดอก นี่ครับ นี่ครับแต้มแรกของเขาครับ ช่วงกลางคืนครับ มันๆครับใส่ถุงก่อนมันเตียนแห้งหมด นี่ ใส่ถุงเขียวแล้วอุ่นใจแล้วครับ ปักไปอีกพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับหลังนี้ทำงานอีกแล้วครับ โอ้มีใส่เดียวกันมาเลยพี่น้องใส่งามๆเลยครับ นี่ แต้มสองครับ มาแล้วครับมาแล้ว แต้มสองเฮา นี่ครับโอ้ใส่งามครับ ปลาแถวนี้อ้วนครับ แกงก็ได้ป้นก็ดีครับนี่ ป้าบ มาแล้วครับเปิดหัวดีปักวีครับ สามทิศบอกแล้วครับหลังที่มันหลุดมันต้องมากินครับ เดี๋ยวลงไปปลดเอาเลยครับมันของก่อเขาอีกแล้วพันก่อเขาอีกแล้วครับ ลงไปเบิ้งเลยครับ นี่พันก่อเขาเลย เกียร์กระย่อมครับ จับตัวไว้เลยครับนี่เห็นป่ะครับมันหลุดเลยนี่ครับ เกือบหลุดอีกครับกันห้องบลงมาพันก่อเขาครับ ก่อเขาพนออกกันครับ เตรียมสามเข้ามาแล้วพี่น้อง ครับเห็นเงียบๆหลังนี้ทำงานอีกแล้วครับ สงสัยสิเคลียร์ชีวิตในที่เกิดเหตุครับพี่น้อง โอ้กินเขียดจนว่าท้องไข่ลึงเลยครับ ใส่สองตัวป้นพี่น้อง ใส่ง่ามมือกันครับ เสียชีวิตในที่เกิดเหตุแล้วครับผู้ต้องหารายนี้ ว้าวกินเลิกอีกตั้งหากพี่น้อง เดี๋ยวหาวิธีเอาออกกันครับขันเอาออกบ่ได้ก็ที่ตัดสายเบ็ดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันกินลึกเหลือเกิน หลังนี้ส่งเคลื่อนไว้พี่น้อง อุ้ย มาดินเป็นแต่ตัวแง่แท้ มาเบิ่งครับ ใส่ป่นอีกแล้วครับ นี่ครับ แต้มที่หาเฮาพี่น้อง มาแต้มหามาแล้วครับ เป็นจะกินเลือกเทบานนี่ โอ้ยรุดแล้วครับ ดิ้นรุดเอง แต้มหาครับใส่ป่นครับ เดี๋ยวปักไปอีกพี่น้อง หลังนี้คือเสียงปลาดินพี่น้อง หัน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  หัน นี่โอ้ใส่ง่ามอีกแล้วครับ ปลารุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง แต้มหกเข้ามาแล้วครับคืนนี้ มันๆแล้วครับ เขียดกะค่อนข้างที่ตัวใหญ่ครับมันกินบ่ได้ <laughs> เขียดตัวใหญ่ครับมันกินเข้าปากบ่ได้เลย แต่มันกินเลิกเลยครับ เดี๋ยวให้มันดิ้นออกก่อน ถ้าบ่สั้นก็สิตัดสายเบ็ดเลยครับ บ่อยากให้มันตายนะครับ นี่ครับ แต้มหกแล้วเฮาแล้วครับพี่น้องคือนี่ครับ ใส่ป่นหมดเลยครับ ใส่แกงก็มี ครับพี่น้องกายามมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วครับโซนทางพี่เนาะครับโซนทางที่เฮาใส่ช่วงแรงเนาะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างกลับคืนแล้วกลับไปเบิ่ง ชุดที่เฮาใส่ตอนที่ออกมาเมื่อกี้นี่ครับ เก้าลังครับ ไปย่างกลับครับพี่น้อง ชุดนี้มันมา6แต้มแล้วครับ ว่าแล้วครับพี่น้องย่างกลับมาหลังนี่ มันร้อนดีครับ สามทิศเลี้ยวเงี้ยเขียดเอียใส่นี่ครับนี่เตรียมครับ โอ้โห ไปละ เฝ้าเอาเฝ้าเดี๋ยวมันสิรุดมัน นี่ ใส่ง่ามอีกแล้วครับแต้มที่7ของเฮาขึ้นนี่ครับโอ้โห นี่มันร้อนดูครับสามทิศเอาเขียดปักแอใส่บัดนี้ ย่างไปว่าท่านพ่อข้าว ได้เรื่องเลยครับ แต้มที่7เท่าครับโอ้โหมันๆพี่น้อง ปักไปอีกครับมองเก้านี่ละ เอาอีกแล้วครับหลังนี่นี่ครับหลังที่เขาตัดสายเบ็ดครับเอาหลังไม้มาแทน เคลื่อนไหวอีกแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันใส่ใด ใส่ที่8ครับ แต้มที่8ครับพี่น้อง ใส่งามคือเก่าครับใส่เดียวกันหมดเลยพี่น้องปลาไหม โอ้โหมันๆครับ อะไรมันจะขนาดนี้ เปลี่ยนเบ็ดหลังไม้เอามาใส่หมองเก่ากับหมันคือเก่าพี่น้อง ปลารุ่นเดียวกันหมดเลยครับเกือบหลุด เกือบหลุด สามที่โซ่พี่โซ่น้องโดนเก้านี่มันหลุดครับ นี่ครับแต้มที่8แล้วครับ หลุด คักๆ เดี๋ยวปักไปครับมองเก้านี่แหละครับ เอาปักไว้มองเก้าแล้วครับส่วนทางนี้เมดมองนี้เนาะครับ เดี๋ยวเราไปส่วนที่เราเพิ่งใส่เมื่อกี้นี่ครับ ดูพี่น้องหลังนี้ทำงานอีกแล้วครับบังดู อยู่บ่บังดูบังกอเขาครับ โอ้โหอยู่ครับอยู่ โอ้ยเดี๋ยวลงไปตรวจสอบครับ อยู่เด้อ อยู่เด้อ โอ้โห พี่น้อง จัมโบ้ครับ หัวหน้าแจ้งมาแล้วครับ หัวหน้าแจ้งมาแล้วพี่น้อง โอ้โห บอกแล้วพี่น้องไม้นี่มีที่เด็ดครับ หัวหน้าแจ้งมาแล้วพี่น้องแต้มที่เก้าครับโอ้โหใส่โล่เลยพี่น้อง super big super big ได้ละ กินเลิกบ่ โอ้กินเลิกจังน้อยครับ อ่างพี่น้องนะครับขออ่างนะครับ โอ้ยใส่โล่ครับหัวหน้าแกงมาแล้วพี่น้องคืนนี้หัวหน้าแกงมาแล้ว ใส่ถุงก่อน นี่ใส่ถุงเราจังว่าได้ครับ ที่บ่ได้ตัดสายเบ็ดสิพี่น้อง กินเลิกครับเดี๋ยวขอตัดสายเบ็ดเลยครับ นี่ครับมันๆแล้วโอ้โห หัวหน้าแกล้งมาแล้วพี่น้อง หัวหน้าโจรหัวหน้าโจร หลังนี้เอาเสียบไว้นี่ก่อนครับมื้อทุกค่อยเก็บบ่ปักเราครับ ครับพี่น้อง ก็ได้เช็คได้ตรวจสอบความเรียบร้อยหมดทั้งสองโซนครับ ทางโซนที่เฮาใส่ตอนแลงแล้วก็โซนเก้าหลังที่เฮาเพิ่งใส่ไปช่วงกลางคืนเนาะครับ โอ้ มื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอด สุดยอดครับ หมานมาเก้าแต้ม แปดเก้าแต้มนี่แหละครับ เดี๋ยวสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเลยครับ นี่ครับ แต้มสุดท้าย เป็นหัวหน้าแก๊ง เป็นหัวหน้าโจรครับ นี่ครับ บ่พอโลกับแปะพี่น้องนี่ บ่หลุดแล้วครับ 7-8 ขีด อันนี้เป็นลูกสมุนครับ รวบมาได้หมดเลยครับ ถึงหัวหน้าถึงลูกน้อง หลังจากที่สามทิดได้นำกำลังปิดล้อมพื้นที่ต้องสงสัยแล้วครับ เก้าแต้มพี่น้อง แต้มที่ 9 นี่เสียชีวิตแล้วครับ ในที่เกิดเหตุ นี่ปลาใหม่ๆ เลยครับ ซุ่มน้อยๆ นี่ปลาใหม่ ป่นใส่ป่นใส่แกงครับ นี่ครับที่เด็ดเฮา เก้าหลังก็มีที่เด็ดคือกันครับ หมานเป็นหมานครับพี่น้องคืนนี้ เอาครับ สรุปผลงาน สรุปแต้ม สรุปผู้ต้องหา ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วครับ สามทิดสิพาพี่พาน้องยามรอบเดียวเด้อครับ สิบ่ยามอีก เพราะว่าเหยื่อหมดแล้วครับ เหยื่อเฮาหมด เหลืออยู่ประมาณนี่ครับ ในถุงนี่สองสามตัว บ่ยามดอกครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มกว่า บ่ทันเดิกปานใดครับ ถ้ามีเหยื่อสามทิดสิยามอีกอยู่ แต่ว่าเหยื่อมันหมดเนาะครับเนาะ เอาเป็นมื้อเช้าพุ้นละครับ ส่ำนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว เอาลืมบวกแต้มช่วงแลงที่เฮาขากลับที่เฮาใส่แล้วนะครับ สามแต้มพี่น้อง รวมเป็น 12 แต้ม สุดยอดครับ สุดยอด ไม้นี่สุดยอดครับ ไม้ต้นบกหรือว่าต้นกระบกครับ เอาพี่น้อง คืนนี้สามทิดสิพาพี่พาน้องเข้าบ้านแล้ว ฟ้าก็เหลี่ยมมาแล้วครับทางพุ้น มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งว่ากันครับ พอแล้ว รอบเดียวพอครับ คุ้มแล้วครับ มื้ออื่นเช้าจั่งมาพ้อกันอีกเนาะครับ ไปครับ บัดนี้สิพาพี่พาน้องเฮาเข้าบ้าน เซาเมื่อยเซามีแฮง อาบน้ำอาบท่า นอนพักผ่อน มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งพ้อกันครับ ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์พ่อแม่พี่น้องเฮายามมื้อเช้าครับ ครับ ก็ได้เวลาที่สามทิดสิพาพี่พาน้องเฮามาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับ กับเช้าอากาศเย็นๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 5 ครึ่งครับ ครับ ก็หลังจากเฮาได้พาพี่พาน้อง สามทิดได้พาพี่พาน้องมาตรวจสอบมาเช็คความเรียบร้อยของเบ็ดมื้อคืนเนาะครับ ทั้งสองโซน โซนใส่ใหม่แล้วก็โซนใส่เก่าครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จพี่น้อง รวบมายกแก๊งเลยครับ ทั้งหัวหน้าแก๊งทั้งลูกน้องครับ หมดแก๊งเลยครับ เช้านี้ก็ได้เวลาที่สามทิดสิพาพี่พาน้องมาเก็บมากู้เบ็ดแล้วครับ ไปลุ้นกันว่ามันสิมีแต้มมีตัวให้พี่ให้น้องได้เห็นบ่ครับ ไปครับ เข้าในหมายกันเลยครับ อ้าวครับพี่น้อง ยามมาฮอดหลังที่สอง แต้มมาแล้วครับ แต้มแรกครับ ไซส์มินิ ไซส์มินิครับนั่น โอ้ คือพันกว่าเขาคักแท้ นี่ครับ ใส่นี่สองตัวป่นพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับ แต้มแรกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง มันๆ ครับ เปิดหัวได้ดีครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ หลังถัดกันมาก็มีแต้มอีกแล้วครับ แต่ว่าสงสัยสิหมดลมหายใจในที่เกิดเหตุครับ เอิกขาวอยู่พุ่น มีจังได โอ้ เสียชีวิตแล้วพี่น้อง โอ้ ใส่งามครับ ใส่งามครับ ใส่งาม แต้มสองครับ นี่ครับ แต้มสองครับ เสียชีวิตแล้วครับ ครับพี่น้อง เก็บกู้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเก้าหลังที่เราใส่ใหม่เนาะครับ หมานมาสองแต้มครับ ถือว่าคุ้มครับ เก้าหลังกับสองแต้ม ไปครับ ไปส่วนป่าอ้อยกันต่อครับ ครับ ส่วนทางพี้หลังแรกเขาก็ทำงานเลยครับ เป็นไซส์มินิ ไซส์มินิครับ ไซส์มินิ ไซส์ป๊อก พันกว่าเขา ผมว่ามันตัวบักใหญ่ เดี๋ยวลงไปจับเอาตัวเขาขึ้นมาก่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกของโซนนี้มาแล้วครับ ใส่สองตัวป่นครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มสี่เฮา น่าสิเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอีกแล้วครับ กินเลิกครับ ใส่ปลาป๊อกครับ ใส่ปลาป๊อกปลาป่นครับนี่ นี่ครับพี่น้อง แต้มสี่เฮาครับ เอาไว้เฮ็ดปลาเกลือครับ หลังนี้บ่ปกติครับ เป็นคืองูลาบไปนี่แหละครับ โอ้ นี่ครับ อีปูเอาไปกินครับนี่ แต้มห้าเฮามาแล้วครับ แต้มห้าครับ ปลาเกลือครับพี่น้อง หลังข้างหน้าเสียงปลาดิ้นครับ นี่พันกอเขาอยู่ครับ ไปลุ้นกันครับ ไซส์ใด คือทรงพันเป็นแต่ตัวใหญ่แต่พี่น้อง เสียงดิ้นแฮงเด้ ใส่ป่นคือเก่าครับ ดิ้นแฮงว่าซั่น มาแล้วครับ แต้มหกเข้า กินเลิกอีกพี่น้องเอ้ย เอามันกินเลิกพี่น้องขอตัดสายเบ็ดครับเปลี่ยนดวงเบ็ดใหม่คือเก่าครับ นี่ครับแต้มหัวเข้าครับใส่ป้นครับ ครับก็เก็บหอหลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้องบ่มีหยังครับบ่มีความเคลื่อนไหวหยังครับ ไปแล้วไปรถไปสรุปผลงานกันอยู่พุ่นครับ ฮ้อนแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ฮ้อนแต่เช้าเลย ครับพี่น้องสามทิดก็ได้พาพี่พาน้องเก็บกู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ มาสรุปผลงานกันครับ สามทิดบ่เทให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวเห็นน้ำกันเราอะไรนี่ครับ6 แต้ม เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ3 รายครับแล้วก็ ยังมีชีวิตอยู่3 รายนะครับ ใส่ปลาป้นปลาบอกครับพี่น้อง จุ่มมันตายสามทิดก็สิไปเอียบไว้ เอาไว้เถอะหนึ่งเนาะครับไว้เถอะหนึ่งถ้า เห็ดอย่างอื่นกิน มันยังใส่ได้อยู่ครับนี่ แล้วก็ส่วนที่มันยัง มีชีวิตอยู่เฮากะ ขังไว้ป้นไว้แกงครับ ก็ถือว่าไม้ครับไม้นี่ไม้ต้นบกเข้าร่วมกับมือขึ้นนะครับมือขึ้นกะ9 แต้ม แล้วก็ช่วงหัวค่ำอีก3 แต้ม รวมทั้งหมดก็เป็น10 กว่าแต้มครับ17 18 แต้ม แต่คิดเป็นโลก็ได้ประมาณ2 โลแล้วพี่น้องเพราะว่าตัวใหญ่ก็เกือบโลแล้วเนาะครับ คุ้มครับพี่น้องไม้นี่คุ้มคุ้ม คนบ่ใครมาใส่มันหก คันแท้คันหน้าหกครับ ครับเดี๋ยวมือหน้ามือรุ่นถ้าสามทิดมีเงียสามทิดกติพาพี่พาน้องมา เบิ่งอีกจากรอบกับไม้นี่แต่ว่าสิบ่ใส่ขึ้นไปพุ่นหรอกครับสิใส่อยู่รอนี่แหละครับอยู่รอต้นบกนี่ครับ เพราะว่าตั้งพุ่นมัน ค่อนข้างไม้มันสิน้อยครับแล้วก็คันแท้คันหน้ามันหกแห้งครับ แต่ว่าถ้าบ่มีเงี้ยสามทิดกติพาพี่พาน้องพักจัก2 มื้อ 3 มื้อเด้อครับเพราะว่าตอนนี้ก็พาพี่น้องเฮา ใส่เบ็ดหากินรั่วๆเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิเปิดสิเบื่อก่อนครับ ไปครับพี่น้องเข้าบ้านบัดนี้มันสวยแล้วฮ้อนน้ำสามทิดก็สิได้ไปทำการทำงานครับสิได้ไปเกียร์ไก่เกียร์กาอาบน้ำแต่งตัวไปทับการทำงานเนาะครับ ครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขึ้นบ้านย่างเสือครับหมายนี้ครับ